อ่าชื่อคุณเปิ้ลเหรอคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเปิ้ล นางสาวกนกพันธ์เตียวสิริรัตน์อายุ ห้าสิบสี่ ปี
ค่ะอันนี้ซออะไรคะซอด้วง
นี่คือซอด้วงค่ะ ซึ่งเปิ้ลก็ไม่เคยได้ไปเรียนเลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีคุณลุงท่านหนึ่ง คือเมตตาเปิ้ล
อ๋อสอนให้เหรอคะ
ลุงได้ยินเปิ้ลเป่าขลุ่ย ลุงก็เลย
อืม
เอ่อเมตตาอยากที่จะให้วิชาดนตรี ลุงก็ไปเอาซอเอาซอด้วงของลุงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชื่อลุงประดิษฐ์แสงจันทร์ค่ะ เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันทางโรงเรียนแสงทอง
อ๋อแล้วใช้เวลาฝึกฝนนานไหมก็จะดีดได้
คือคุณลุงก็มาสอนเปิ้ลวิธีจับซออย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ว่าสอนวิธีจับนอกจากนั้นเปิ้ลต้องหัดเอาเอง
อืม
ในเวลาสามวันเปิ้ลก็เอ่อได้เป็นเพลงที่กระท่อนกระแท่นค่ะ
ทำได้ส ค่ะเดี๋ยวโชว์ให้ฟังหน่อยค่ะอ่าชื่อเพลงอะไรคะ
ค่ะตอนนี้ ตอนนี้เปิ้ลก็จะขอฝากผลงานเพลง
ค่ะ
ของพี่เป้าสายันสัญญานะคะ
อุ้ยค่ะ
เพลง
เพลงอะไรเอ่ย
อ่า ก่อนเคยเคยรักกันปานดวงใจ ความรักเหมือนยาขมค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาเลยค่ะ